พี่น้องประชาชนครับ การที่ ตำรวจหญิงเนี่ยนะครับเป็นภรรยาสวเนี่ยนะ แล้วก็เอาคนมารับใช้ที่บ้านนะครับ นะที่เป็นทหารแล้วก็มีการถูกซ้อมทรมานนะสวคนนี้นะครับ เป็นสวสายทหารพี่น้องประชาชน เป็นสวสายทหารที่เป็นเพื่อนกับ คนใหญ่คนโตของรัฐบาล ชุดปัจจุบันนี้นะครับ นะเป็นสวสายทหาร ถ้าไม่ใช่สวสายทหารเนี่ยจะเอาทหารมารับใช้ที่บ้านไม่ได้ นะครับและสวคนนี้เป็นเพื่อนคนใหญ่คนโตของประเทศไทย นะที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้นะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ทำไมตำรวจถึงไม่กล้าเอ่ยพี่น้องประชาชนคิดดูแล้วกันว่า ทำไมตำรวจราชบุรีนะ ถึงไม่กล้าเอ่ยชื่อว่าสวคนนี้เนี่ยชื่ออะไร ยศอะไร เป็นสายใคร นะสวสายอะไรนี่ผมบอกให้ฟังเลยเป็นสายทหาร นะเป็นเพื่อน รุ่นเดียวกับคนในรัฐบาล ระดับประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาถึงเอาทหารมารับใช้ที่บ้านได้ แล้วก็มาให้ภรรยาเขาเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ยนะ ซ้อมทรมานนะ ดังนั้นตรงเนี้ยทำไมเขาถึงอ้างว่ามีการวิ่งเต้น ซื้อตำแหน่งทหารได้นะอันเนี้ย ผมบอกให้เลยว่า ข้อมูลพวกเนี้ย คนที่ถูกทรมานเนี่ยเขาคงจะเก็บกดไว้พอสมควรถึงได้มีการเก็บหลักฐานไว้ค่อนข้างที่ จะชัดเจนมากแล้วก็ รอดยากนะแต่ให้รู้ว่าคนที่เป็นสามีเขาเนี่ยเป็นสวสายทหาร นะครับนะ ที่ราชบุรีมีคนเดียวเนี่ยไปดูไปเปิด Google เอาแล้วกัน นะสวสายทหารนะเป็นใครนะครับ แล้วทำไมถึงเอาทหารมารับใช้ที่บ้านได้นะ จริงๆแล้วมันหมดยุคไปนานแล้ว หมดยุคที่จะต้องเอาพลทหารมารับใช้เป็นขี้ข้านะ ของ นายพลทหารอะไรต่างๆเหล่านี้ มันไม่ควรจะมีอยู่แล้วยุคปัจจุบันนี้เนี่ยโดยเฉพาะเป็นยุคที่ ประชาธิปไตยที่พูดตรงว่า ข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย ไม่ใช่เป็นขี้ข้าไม่ใช่เป็นทาสนะครับนะแล้วต้องเอามารับใช้แล้วก็เอามาให้ซ้อมทรมานมาให้ตัวเมียตัวเองเนี่ย นะครับทำร้ายร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างกับ คนรับใช้ที่เป็นทหารชั้นผู้น้อยอย่างเงี้ย นะเป็นแค่สิบตำรวจโทหญิงเนี่ย ทำร้าย นะ ทหารชั้นผู้น้อย มันมาอ้างว่าป่วยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ บัดซบจริงๆนะในประเทศไทยที่ ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็เห็นวันนี้นะก็ต้อง ขอบคุณตำรวจนะครับที่ทำคดีนี้ทุกๆคน นะที่ร่วมกัน เร่งรัดแล้วก็ดำเนินคดีเนี่ย ผมอ่านในข้อหาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆต้องมี 10-20 ปีอัพนะครับ ตำรวจหญิงคนนี้ที่เป็นภรรยาสวเนี่ยสายทหาร อันนี้เดี๋ยวนักข่าวไม่กล้าพูดผมพูดให้ นะว่าเป็นสวสายทหารเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับนะคนใหญ่คนโตในรัฐบาลชุดนี้แหละนะครับนะจะได้รู้ไปนะเพราะว่าไม่ต้องไปปกปิดแล้วครับยุคนี้มันยุค อินเทอร์เน็ตแล้วยุคออนไลน์แล้ว เป็นสวสายใครเป็นเพื่อนกับใครตำรวจถึงไม่กล้าพูดถึงไม่กล้าแตะนะ ก็อายุก็มากแล้ว60 กว่าแล้วสวคนนี้ ครับนะ ซึ่งก็พี่น้องประชาชนก็คิดเอา ตำรวจหญิงก็อายุประมาณสัก40เศษๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราปกปิดเรามาช่วย ไม่ให้ข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้ ถามว่าวันนี้ฝ่ายค้านของรัฐบาล ฝ่ายนะ รัฐบาลเนี่ย หรือสายสวเองเนี่ย ทำไมถึงนิ่งเฉยทำไมถึงไม่กล้าพูดทำไมกล้าแตะต้อง นะฝ่ายรัฐบาลก็ยังไม่กล้าพูดถึงเลยว่าสวคนนี้เป็นใครก็สวคนนี้เป็นสายทหารเป็นเพื่อนกับนะ ผู้ใหญ่ในรัฐบาลเอาง่ายๆเลย นะจึงไม่มีใครกล้าพูดถึงจึงไม่มีใครกล้าแตะ จึงไม่มีใครกล้าเอ่ยแต่ผมเอ่ยให้ฟัง นะเพราะว่ารู้จักดีคนนี้นะ เป็นเพื่อนผู้นำรัฐบาลนะยิ่งใหญ่ในรัฐบาล เอาง่ายๆเลยจนไม่มีใครกล้าเอ่ยกล้าแตะครับนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนครับ วันนี้เนี่ยนะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ย จริงๆเรามีโปรแกรมที่เรา จะเปิด คนที่ทุจริตคอร์รัปชันในกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับ ในวันที่23 24นะ23เนี่ยตั้งใจว่าจะไปร้อง ปลัดกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ที่เป็นผู้หญิง ได้ ชื่อว่าเป็น คนดีคนหนึ่งที่มาจากกฤษฎีกานะ ซึ่ง ได้รับข้อมูลว่าเป็น หญิงเหล็กนะครับของกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ ที่มีประวัติขาวสะอาดแล้วก็เป็น ผู้นำของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยที่เป็นปลัดเนี่ย เป็นมือสะอาดแล้วก็ ให้ความเป็นธรรม กับ ประชาชนที่ร้องเรียนเรื่องการทุจริต คอร์รัปชันได้นะ จริงๆตามแผนงานของเราเนี่ยตามแผนเราเนี่ยคือ วันที่23เนี่ย เราจะไปร้องการทุจริตของการแต่งตั้ง เจ้าที่ DSI คนหนึ่งเมื่อ12 ปีที่แล้ว นะครับ แล้วเราก็จะให้มีการริบเงินเดือนย้อนหลัง แล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่แอบลักลอบ นะครับในการทุจริตแต่งตั้ง นะเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่เป็นเมียของ นะ ของคนคนหนึ่ง ที่มีการทุจริตนะครับที่มีการทุจริตเรื่องรถหรูนะครับที่ขณะนี้ถูกปปช.เนี่ยกำลังไต่สวน แล้วก็ ภรรยาคนเนี้ยของเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ก็ถูกปปท.เนี่ย นะครับร่วมกับผัวเนี่ยนะที่เป็นเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษที่ทุจริตเรื่องรถหรูตอนเนี้ย นะครับ ถูกปปท.เนี่ยกำลังให้ชี้แจงเรื่อง การทุจริตแล้วก็ความร่ำรวยผิดปกตินะครับ และจริงตามแผนของเราคือวันที่24เนี่ย ก็จะไปดำเนินคดีกับ ผัวเขากับเพื่อน นะที่มีการใช้บัญชีชบาเนี่ย ไปอายัดทรัพย์นะครับเจ้าของสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์นะครับลำพูนวอริเออร์นะที่ เป็นเจ้าของประธานสโมสรฟุตบอลที่อ้างว่าเจ้าของประธานสโมสรฟุตบอลเนี่ย สมคบค้ายาเสพติดแล้วก็มีการเอาเงินเนี่ยมาฟอกในนามของสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์นะครับซึ่งอันเนี้ย บัญชีชบาเนี่ยเป็นชีม้าของพนันออนไลน์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของสโมสรฟุตบอลลำพูนเนี่ยนะ ประธานสโมสรฟุตบอลลำพูนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีสมคบยาเสพติดเลย แล้วก็เป็นเรื่องของที่ มี เด็กที่อยู่ในสโมสรนะครับนะเขาไปจัดงานปาร์ตี้กันแล้วก็ถูกจับและศาลก็มีคำพิพากษาลงโทษแล้วว่าเป็นการเสพยาไม่ได้เกี่ยวกับการค้ายา และหาเหตุในการอ้างว่าเนี่ย ลูกน้องเขาเนี่ยนะหรือตัวเขาเองเนี่ยมีการโอนเงินเกี่ยวกับยาเสพติดอันนี้ซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้นนะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเพราะว่า เงินที่โอนไปเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ ที่มีบัญชีของชบานะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากนะ ทำไมถึงมีการเพิกถอนบัญชีชบาเนี่ย สำหรับ คนที่ถูกเรียกนะครับ ถูกเรียกมาสอบสวนแล้วมีการถอนอายัดมีการถอนอายัดมีการถอนอายัด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะ แค่หมดเรียกง่ายๆว่าบัญชีชบาเนี่ย มีการเพิกถอนอายัดคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นว่าเล่นนะครับมูลค่าเงินนะครับที่มีการถอนอายัดเนี่ย มากกว่าหลายร้อยล้านบาทเอางี้ว่า มากกว่าหลายร้อยล้านบาทนะครับพี่น้องประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะจริงๆความแผนเราเนี่ยคือ จะต้องเป็น23 24แต่เนื่องจากว่าผมมีภารกิจนะครับนะ มีภารกิจในวันที่23 24นะครับซึ่ง นะจะต้องไปทำภารกิจพิเศษของผม จึงเลื่อนไปอีกประมาณต้นเดือน กันยา นะให้เวลาเขาไปเตรียมตัวก่อนแล้วก็ ให้ฝ่ายของเราเนี่ยไปประสานท่าน ปลัดกระทรวงยุติธรรมด้วยว่า จะให้ใครมารับหนังสือ การร้องเรียนการทุจริตของเจ้าที่ นะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับนะ อันเนี้ย ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตของเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหลายเรื่องที่เราจะต้อง สะสางแล้วก็จะต้อง นะครับ ทำลายองค์กรที่มีเจ้าที่เนี่ยบางคนที่มันทุจริตคอร์รัปชัน มันไม่ควรจะเกษียณอายุราชการด้วยการ ลอยนวลโดยที่ได้เงินไปจำนวนมาก คนพวกนี้มันจะต้องถูกทำลายจากองค์กรไปแล้วก็เกษียณไปแล้วเนี่ยให้มันพบวิบากกรรม ในการที่มันทุจริตเงินแผ่นดินเงินที่มันได้จากการทุจริตคอร์รัปชันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผัวทั้งเมียคู่นี้นะครับ เราพร้อมที่จะชนนะ ดังนั้นเนี่ยก็ฝากถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับว่า นะ ให้เดี๋ยวผมเลื่อนไปเป็นต้นเดือนกันยาแล้วกัน และเดี๋ยวผมไปร้องนะ